เบิ่งผักเด้อทุกคนเด้อบัดนี้ ใหญ่งามมาเด้อบัดนี้ ผักก็ได้ ปลูกผักขายเด้อทุกคนเด้อบัดนี้ มาเด้อ มาซื้อซอยแน่เด้อนี่ ซื้อซอยแน่ มีแต่ผักนี่ทุกคนเอ้ย ปลูกผักขายได้นี่ ฮะ
เจ้าก็บ่ได้เงินเนาะ
เห็นนั่นแหละ ยังว่าปลูกหลายแล้วก็บ่มีไผซื้อ มาซื้อซอยแน่เด้อ พี่ๆ เอื้อยๆ มาเด้อ ทั้งเอื้อยทั้งพี่ มาเด้อ มาซื้อซอยแน่เด้อนี่ ผักชีอันนี้แกงใส่อันเขียดใส่ปลาก็แซ่บเนาะทุกคน ผู้ โอ้ ผักบั่ว ผักหอมป้อม มา มาทุกคน พี่ โอ้ ผักอีตู่ไทย คักขนาดทุกคนเอ้ย ผักบั่วเลย ไป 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 มา มา ผักหอมป้อมทุกคน มาเลย บ่ขายแพงดอก 10 บาท 10 บาทกำหนึ่งค่ะ 5 บาท 10 บาทก็ได้ มาเด้อ มาเด้อ นี่ สิลกให้เบิ่งเลยนี่ สดๆ เลยนี่ เห็นบ่ นี่ มาซื้อซอยข่อยแน่เด้อ ทุกคนเด้อ หลายแท้ๆ เฮ็ดได้เด้อ ก็สิได้เงินบาดนี้ ลงทุนปลูกผัก 3-4 แสนละ ขายก็ยังบ่ได้เลย จักกีบจักบาทเลยทุกคนเอ้ย ลกกินอย่างเดียว หมู่ข่อยก็ได้ กำลังเฮ็ดเพิ่มหนานอีก จักสิปลูกหยังต่อ บ่อยากปลูกละข่อยฮะ ปลูกก็ขายบ่ได้ ขาดทุน นี่หมากแตงข่อยก็ออก อันนี้ล่ะ โอ้ ออกหมากอะไรทุกคนเลย บ่ได้ถ่ายสองมื้อสามมื้อละ ช่วงนี้บ่ได้ค่อยลงคลิป เพราะว่าอัน งานก็หลายแน่ แล้วก็ไข้นำ บ่สำบายนำ เจ้าของก็ได้ทุกคนเอ้ย บ่ค่อยสบาย เงินสิกินก็ยังบ่มี อย่าเว้าหลายเรื่องเงินซื้อยานี่ หวังว่าปลูกผักสิได้ขายผัก ลงทุนกับหมู่นี่ เบิดคนละ 4-5 แสน ยังบ่ได้หยังคืนมา ทุกคนเอ้ย นี่ผักกาดตด ผักกาดตดเด้อ นี่เด้อ อันนี้ปลูกสลัด อันนี้เนาะ นี่แหละ สลัดไว้กิน ขายบ่ได้ก็เอาไว้กินทุกคนเลย มา มา ปลาตุกเป็นลกออกให้เพียงให้ผักคะน้าเองปลูกได้ ผักคะน้ากันปลูกไว้นี่ หอยนี่เป็นลกของกันเอาให้ฟังมัน ไปปลูกไว้กัน มาปลูกกับหมู่เด้อทุกคนเด้อ เขามีน้ำมีในใช้เนาะ เฮาก็มาอาศัยน้ำอาศัยในนำหมู่นำคู่ ปลูกข้าวเดียวนี่ลงทุนคน 500,000 บ่ได้หยังเลย ได้แต่กิน หมากถั่วกะ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอีกเด้อ บัดหมากถั่วออกหมากเด้อ นี่ผักหอมป้อม เผื่ออยากได้มาซื้อเอาเด้อ สดๆ ใหม่ๆ เลยเด้อทุกคนเด้อ นี่ สดๆ เด้อ เอาเมือเฮ็ดแจ่วกิน แต่ผักหอมป้อมล้วนๆ เลย สองหน้า กำหนึ่ง 5,000 กีบ 5,000 10,000 บักใหญ่ ของแบบบ่ได้พ่นหืดพ่นยาเด้อ ของธรรมชาติอันนี้ เอา ส่ำนี้แหละทุกคนเด้อ รีวิวส่ำนี้เนาะ ผู้ต้องการก็สั่งได้เด้อ สั่งได้ สั่งได้ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยดีอาการเฮา เจอกันใหม่เด้อทุกคนเด้อ ขอมกขอบใจที่เข้ามาเบิ่ง